คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางน้องเพลงพิมพ์ลดาค่ะ ได้ออกมากราบลาทางบอสแพรวนะคะ ทางแม่ยุ้ยแล้วก็ทีมงานแสงทองค่ะ คุณผู้ชมเรียกได้ว่าทำเอาหลายๆคนเนี่ยตกอกตกใจกันเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าก็ต่างงงนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมน้องเพลงพิมพ์ลดาเนี่ยค่ะออกมากราบลากระทันหันแบบนี้ ซึ่งก็ใกล้จะเปิดฤดูกาลแล้วค่ะ แล้วน้องนะคะก็บอกรายละเอียดอย่างยาวยิบเลยค่ะคุณผู้ชมบอกว่าฤดูกาลนี้ไม่ได้เดินสายร่วมด้วยแล้วนะคะ แล้วก็เข้าไปกราบลานะคะทางบอสแพรวแม่ยุ้ยเนี่ยค่ะเกิดจากอะไรเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะจินจะอ่านโพสต์น้องให้ฟังค่ะแล้วก็มาชี้แจงนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะโดยเรื่องนี้นะคะไม่ได้มีการผิดใจกันหรือแต่อย่างใดโดยหลักๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยประมาณว่าน้องยังไม่เก่งแต่ว่าขอพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะคุณผู้ชมคะนี่นะคะก็คือสิ่งที่น้องได้ออกมาโพสต์นะคะคุณผู้ชมประมาณว่าตัวเองเนี่ยยังไม่เก่งขอหยุดแล้วก็พัฒนาตัวเองก่อนได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่น้องเนี่ย ตั้งใจที่จะทำเนาะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางน้องเพลงเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์เนาะเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองค่ะก็คือวันที่ 24 กันยายนนะคะเป็นวันที่น้องเข้าไปกราบลาทางบอสแพรวแม่ยุ้ยนะคะโดยที่น้องเนี่ยบอกว่าวันนี้นะคะน้องเพลงนะคะขอยกขันห้ามากราบลาแม่แพรวกับแม่ยุ้ยฤดูกาลใหม่นี้น้องเพลงไม่ได้เดินสายไปกับทางวงแล้วนะคะระยะเวลา 2 ปีกับวงแพรวพราวแสงทองวันนี้น้องเพลงขอยุติบทบาทการเป็นศิลปินของวงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปบ้านหลังนี้เหมือนเป็นบ้านหลังที่2ของน้องเพลงระยะเวลาที่ผ่านมามีเรื่องราวแห่งความทรงจำมากมายที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ทุกคนน่ารักกับน้องเพลงเสมอน้องเพลงรักและผูกพันกับที่นี่บ้านหลังนี้ให้ชีวิตใหม่และทุกๆอย่างกับน้องเพลง ขอบคุณผู้มีพระคุณที่ให้โอกาสกับน้องเพลงทั้ง3ท่านแม่แพรวพ่อบิ๊กแม่ยุ้ยที่หยิบยื่นโอกาสให้หนูในวันนั้นหนูสำนึกเสมอไม่มีวันลืมณวันนี้ที่หนูตัดสินใจแบบนี้เพราะหนูไม่อยากเป็นตัวถ่วงไม่อยากให้แม่แพรวต้องมาคอยแก้ปัญหากับดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับหนูและสิ่งที่สำคัญคือหนูอยากถอยออกมาเพื่อพัฒนาตัวเองใหม่หนูยังไม่เก่ง เสียงยังไม่ดียังไม่เหมาะและดีพอที่จะอยู่ที่นี่ ในการตัดสินใจครั้งนี้หนูอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครหลายคน สำหรับคนที่ไม่เข้าใจหนูกราบขอโทษจากหัวใจและอยากให้ทุกคนเข้าใจในการตัดสินใจของหนูครั้งนี้ด้วยนะคะ หนูขอบคุณแม่หมีที่คอยดูแลหนูช่วงที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆนะคะขอบคุณคุณเตอร์และพี่เอที่คอยดูแลน้องเพลงมาตลอดค่ะขอบคุณพี่ๆนักร้องพี่ๆแดนเซอร์อาจารย์นักดนตรีและทีมงานทุกคนทุกฝ่ายที่คอยช่วยเหลือน้องเพลงมานะคะขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ติดตามสนับสนุนน้องเพลงอยู่เสมอค่ะขอบคุณแม่ฮักที่ support น้องเพลงและทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณบ้านฮักที่คอยเคียงข้างน้องเพลงมาตลอด ในอนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่าน้องเพลงจะทำอะไรหรือจะไปอยู่ที่ไหนช่วยเป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะสุดท้ายนี้น้องเพลงขอ FC ของน้องเพลงที่รักหนูไม่ว่าจะหลังจากนี้จะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จะเกิดอะไรขึ้นไม่ต้องแอบไปตอบโต้อะไรและไม่กล่าวถึงผู้ที่มีพระคุณของหนูไปในทางที่ไม่ดีเด็ดขาดนะคะหนูขอร้องจริงๆจากใจค่ะแม่แพรวกับหนูเข้าใจกันดีและยังรักแล้วก็เคารพกันนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ทางน้องเพลงออกมาโพสต์นะคะทางเพจเพลงพิมรดาแสงทองแฟนเพจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมก็ได้โพสต์ภาพนะคะที่เข้าไปกราบลานะคะทางคุณแม่แพรวแล้วก็ทางแม่ยุ้ยเนาะคุณผู้ชมค่ะก็ขออำลานะคะยุติบทบาทเป็นศิลปินของวงแสงทองค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ขอดำเนินทำหน้าที่นะคะในตัวเองของตัวเองต่อไปนะคะซึ่ง การเข้าไปอำลาหรือยุติบทบาทในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะบอกได้คำเดียวเลยค่ะว่า พูดตรงๆเนาะว่ามันไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ว่าน้องเพลงเนี่ยบอกว่าเพลงอ่ะ ยังไม่เก่งพอที่จะอยู่ที่นี่ เพลงยังไม่เก่งพอที่จะอยู่ที่นี่แล้วก็ยัง ที่ต้องแบบ พัฒนาตัวเองก่อนถ้าดีแล้วก็กลับมาทางแม่แพรวกับแม่ยุ้ยเนี่ยก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะแล้วระยะเวลานะต่อจากนี้น้องก็ยังไม่ได้ทราบค่ะว่าน้องจะไปทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะคะแต่ว่าก็ขอให้แฟนคลับเนี่ยค่ะคอย support แล้วก็ให้กำลังใจน้องด้วยแล้วกันนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะคุณผู้ชมขาทางแม่แพรวก็มาพูดถึงวันที่น้องเพลงนะคะเข้ามากราบลาค่ะโดยที่ทางแม่แพรวก็โพสต์ร่ายยาวอยู่เหมือนกันนะคะเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกที่เราก็ต้องยอมรับน้องเนี่ยขออำลายุติบทบาทนะคะ จากศิลปินแสงทองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะมันก็ทำใจยากเพราะว่าแม่แพรวก็คิดซะว่าน้องเนี่ยเปรียบเสมือนลูกๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ระยะเวลา2ปีที่อยู่ด้วยกันมานะคะมีความรักมีความผูกพันค่ะแล้วน้องเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์น้องเนี่ยอาจจะเยอะนะคะน้องอาจจะทนไม่ไหวนะคะบางทีเนาะอันนี้ก็เข้าใจน้องอยู่เหมือนกันนะคะแต่ยังไงก็ให้กำลังใจน้องกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมทางแม่แพรวเองเนี่ยก็พูดถึงเรื่องราวนี้เหมือนกันนะคะบอกว่าวันนี้แพรวมีข่าวมาแจ้งพี่ๆแม่ๆ FC ทุกท่านรับทราบนะคะเนื่องจากน้องเพลงได้เข้ามาปรึกษาและบอกเหตุผลต่างๆให้แพรวและผู้จัดการยุ้ยได้ฟังพร้อมคุณพ่อและคุณย่าเราพูดคุยกันเข้าใจน้องคิดทบทวนหลายๆอย่างมาอย่างดีแล้วพิจารณาตัวเองมาอย่างดีแล้วน้องเพลงจึงตัดสินใจขอลาแม่แพรวลงจากวงแสงทองเพื่อไปพัฒนาตัวเองให้เก่งและดีกว่านี้แพรวได้พูดคุยกับน้องจนเข้าใจตัดสินใจของน้องเพลงทุกประการนะคะหลังจากนี้แม่ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าหนูจะทำอะไรหรืออยู่ตรงไหนถ้าวันไหนหนูอยากกลับมาหาแม่บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับหนูเสมอรักนะลูกนี่นะคะหลังจากนี้ฝากแม่ๆพี่ๆ FC สนับสนุนเป็นกำลังใจให้น้องเพลงด้วยนะคะอย่าดราม่ากันเลยนะคะให้กำลังใจกันดีกว่าค่ะไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหน หรืออนาคตจะไปอยู่วงไหนหรือทำอะไรฝากทุกคนให้กำลังใจน้องเพลงด้วยนะคะฮักแพงเสมอนะลูกน้องเพลงพิมพ์ลดาแสงทองนี้นะคะคุณผู้ชมคะคือเอาง่ายๆเนาะว่า น้องเนี่ยก็ คิดมาสักพักแล้วก็คิดดีแล้วนะคะที่จะตัดสินใจยุติบทบาทของตัวเองลงแล้วน้องก็ อาจจะแบบปรึกษากับแม่ยุ้ยแล้วก็ทางแม่แพรวแล้วนะคะในวันที่น้องเข้าไปอำลาเนาะคือปรึกษากันแล้วค่ะคิดดีแล้วนะคะน้องก็เลยตัดสินใจลงแบบนี้ซึ่งทางแม่แพรวเนี่ยก็ให้กำลังใจนะคะคือไม่เป็นไรถ้าวันไหนฝึกตัวเองดีแล้วกลับมาก็คือพร้อมโอบกอดรับนะคะแต่ถ้าจะไปอยู่วงอื่นหรือจะย้ายไปอยู่วงไหนแม่แพรวก็ยินดีให้กำลังใจเสมอค่ะศิลปินนะคะถ้าไม่หยุดพัฒนาตัวเองยังไงก็ไปได้ไกลค่ะอย่างน้องเพลงนะคะในการยุติบทบาทครั้งนี้น้องก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองนั่นเองค่ะซึ่งหลายๆอย่างที่น้องอาจจะโดนตำหนิดราม่านะคะน้องอาจจะกลับมาดีขึ้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วรอติดตามให้กำลังใจน้องกันนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เดินทางกับวงแสงทองนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก็เก็บไปพัฒนาตัวเองก่อนดีกว่านะคะวันไหนน้องกลับมาก็ต้องรอติดตามค่ะคุณผู้ชมถึงแม้นะคะน้องเพลงจะไม่ได้เดินสายนะคะกับทางวงแสงทองแต่ว่าทางวงแสงทองก็มีศิลปินอีกหลายๆคนนะคะที่สร้างความสนุกบันเทิงให้กับแฟนๆอยู่เช่นเคยค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้วงแสงทองด้วยละกันค่ะซึ่งแม่ยุ้ยเองเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์วิดีโอในภาพบรรยากาศเนาะที่น้องเข้าไปอำลาในการ ลงจากวงนะคะคุณผู้ชมค่ะเหมือนว่าแบบยังรักแล้วก็เป็นห่วงน้องเนาะเรียกได้ว่าการอำลายุติบทบาทของน้องในครั้งนี้นะคะเรียกเอาน้ำตาของทางบอสแพรวแล้วก็ทางแม่ยุ้ยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าก็เกิดความรักความผูกพันแล้วก็ด้วยความที่ เรียกได้ว่าปั้นน้องมาเองกับมือเนาะแล้วก็สร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งเราต้องแยกจากกันอย่างนี้ค่ะมันก็ใจหายอยู่เหมือนกันนะคะทางแม่ยุ้ยเองก็บอกว่ามีพบก็ต้องมีจากเป็นเรื่องธรรมดาเนาะรักเหมือนเดิมนะคะคนสวยของแม่นี้นะคะยังไงนะคะก็ยังเป็นลูกรักเหมือนเดิมนะคะในเมื่อเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้วนะคะเราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของลูกๆจริงไหมคะคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพลงนะคะแล้วก็ทางแสงทองทุกๆคนค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงฤดูกาลนี้นะคะก็ยังน่าติดตามเหมือนเดิมค่ะรอติดตามชมด้วยกันแล้วกันนะคะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ